เมื่อโลกกำลังจะถึงคราวล่มสลาย เผ่าพันธุ์มนุษย์จึงต้องหาทางเพื่อให้อยู่รอด ชะตากรรมของพวกเขาจะเป็นยังไงต่อไป เชิญไปรับชมกันเลยครับกับ The 100 หลังจากที่คลาร์กกับเบลลามี่ออกมาตามหาบังเกอร์กับจาฮา ตอนนี้พวกเขาก็ได้มาถึงแล้ว พอทุกคนพากันลงไปดูในชั้นใต้ดิน ก็ได้เจอกับโครงกระดูกของคนที่ตายจากการถูกรังสี ซึ่งในมือของเขาได้ถือเหรียญที่เป็นสัญลักษณ์ของลัทธิวันสิ้นโลกเอาไว้ จาฮาบอกว่าเหรียญมันเขียนว่า 11 คนที่มีเหรียญที่ 12 เท่านั้นที่จะได้อยู่ในบังเกอร์ จากนั้นทั้ง 3 คนก็พังประตูเข้าไปข้างใน แต่ว่าพอเข้าไปก็เต็มไปด้วยโครงกระดูกของคนที่ตาย และก็น่าจะตายจากการถูกรังสีด้วยเหมือนกัน แล้วภาพก็ตัดมาที่โพลิส ออกเทเวียได้นำหัวของโจรคนหนึ่งไปให้กับโรน แล้วบอกว่าเฟรมคีเปอร์ไม่ได้ขโมยเปลวไฟไป แต่เป็นโจรคนนี้ และเขาก็ได้ทำลายเปลวไฟไปแล้ว ส่วนเมอร์ฟี่เขาได้กลับไปหาเอมิลี่แล้วบอกเธอว่ารังสีกำลังจะมา มีแค่อาคาเดียเท่านั้นที่จะช่วยให้รอดได้ ทั้งสองจึงจะพากันไปอยู่ที่นั่น ตัดภาพมาที่คลาร์กหลังจากที่บังเกอร์แห่งนั้นไม่สามารถปกป้องจากรังสีได้ เธอก็กลับมาคัดรายชื่อของ 100 คนที่จะได้อยู่ต่อ และมันก็เหลือที่ว่างอีกหนึ่งชื่อ ซึ่งเธอไม่อยากจะเขียนชื่อของตัวเองลงไป เบลลามี่จึงบอกว่าถ้าเขามีชื่อคลาร์กก็ต้องมีด้วย แล้วเขาก็เขียนชื่อของคลาร์กลงไปให้ จากนั้นเธอก็ออกไปหาลูน่าที่ห้องผู้ป่วย แต่ว่าพอไปถึงแผลจากการถูกรังสีของลูน่าก็เริ่มหายไป ทั้งที่เธอยังไม่เคยได้รับยารักษาเลย แต่ร่างกายของเธอกลับต่อต้านรังสีได้ แอบบี้กับคลาร์กจึงคิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะ Nightblood จากนั้นในวันต่อมาแอบบี้ก็ได้ติดต่อไปหาเคน บอกว่าเธอพบวิธีป้องกันรังสีแล้ว คือต้องทำให้เลือดของทุกคนกลายเป็น Nightblood แอบบี้จึงจะออกไปตามหาห้องแลบของเบกกาเพื่อจะหาวิธีสร้าง Nightblood ขึ้นมา ซึ่งสถานที่ที่พวกเธอไปนั้น ก็คือเกาะที่จาฮาเคยมาพบกับอัลลี่ พอทุกคนพากันขึ้นไปที่เกาะแล้ว เอมิลี่ก็บอกว่ากฎของเกาะนี้คือห้ามให้พวกกลายพันธุ์เข้าไปในเขต ซึ่งเอมิลี่นั้นเป็นคนที่ร่างกายไม่สมบูรณ์มาตั้งแต่เกิด เพราะผลกระทบจากรังสีทำให้ร่างกายของเธอเกิดวิวัฒนาการ จึงเป็นสาเหตุทำให้เธอถูกไล่ออกจากเผ่าของตัวเอง และหันตัวมาเป็นโจรก่อนที่จะได้พบกับเมอร์ฟี่แต่เมอร์ฟี่ก็บอกว่าเขาไม่เคยเจอเขตไหนที่ข้ามไปไม่ได้ แล้วเข้าไปในนั้นให้ดูทำให้เอมิลี่ต้องยอมเข้าไปด้วย และพอทุกคนข้ามไปในเขต โดรนสังหารของอาลีก็บุกเข้ามาแล้วยิงทหารคนหนึ่งตายไปทำให้คนที่เหลือต้องพากันวิ่งหนีแล้วหาที่ซ่อนตัว แต่ว่าลูน่ากับไนโกดันหาที่หลบไม่ทัน ไนโกจึงเอาตัวบังกระสุนให้ลูน่าทำให้ไนโกต้องตายไป จากนั้นพอมิลเลอร์ยิงโดรนพังไปลำหนึ่ง แต่เมื่อหันกลับมาลูน่าก็หายตัวไปตัดภาพมาที่โพลิส โรนได้เรียกให้เคนเข้าไปหา แล้วนำตัวเบลลามี่กับชาวบนฟ้าอีกคนเข้ามาเพื่อถามความจริง ว่าตอนนี้ชาวบนฟ้ากำลังทำอะไรอยู่กันแน่ เพราะเอ็กโคเห็นว่าพวกเขากำลังซ่อมยาน และได้ยินมาว่ายานช่วยป้องกันรังสีได้ เคนจึงบอกว่ามันเป็นแค่แผนสำรอง ตอนนี้รู้แล้วว่าเลือดของ Nightblood ช่วยทำลายรังสีได้ คนอื่นจึงกำลังหาทางสร้าง Nightblood กันอยู่ และพอโรนได้ยินแบบนั้น จึงสั่งให้เอ็กโคฆ่าชายอีกคนทิ้ง เพราะชาวบนฟ้าไม่ยอมบอกเรื่องนี้ตั้งแต่แรก และคิดหาทางช่วยแค่พวกของตัวเองจากนั้นก็สั่งให้จับตัวเบลลามี่กับเคนไปขัง พร้อมกับยกเลิกการเป็นพันธมิตรต่อทรีคูและชาวบนฟ้า ตัดภาพมาที่อาคาเดีย แจสเปอร์กับมอนตี้ได้แอบเข้าไปในห้องทำงานของคลาร์กเพราะเห็นว่าช่วงนี้เธอกำลังเครียดเลยอยากจะแกล้งให้ผ่อนคลายบ้าง แต่ว่าในระหว่างที่รอคลาร์กกลับมา แจสเปอร์ก็ไปเห็นกระดาษบางอย่างเข้า จึงหยิบมันออกมาดู ซึ่งมันก็คือรายชื่อของ 100 คนที่จะได้อยู่ต่อ แต่ว่าในนั้นกลับไม่มีชื่อของมอนตี้ ทันใดนั้นคลาร์กก็กลับเข้ามาพอดี แจสเปอร์จึงด่าคลาร์กไปว่าทำไมต้องทำรายชื่อขึ้นมา เธอไม่มีสิทธิ์ไปกำหนดชีวิตของคนอื่น จากนั้นแจสเปอร์ก็คิดจะประกาศให้ทุกคนได้รู้ แต่คลาร์กก็ใช้กระบองไฟฟ้าช็อตเขาจนล้มไป แล้วบอกให้คนจับตัวแจสเปอร์ไปขัง ส่วนออกเทเวียเธอได้เข้าไปดูในบ้านของทรีคู และก็เห็นว่าตอนนี้พวกเขาถูกจัดการจนหมด ชายที่ยังมีชีวิตอยู่บอกว่าเผ่าน้ำแข็งกำลังจะบุกไปที่แคมป์ของชาวบนฟ้าและทรีคู ตอนนี้อินด้ากำลังไปเตือนคนของตัวเองว่าเผ่าน้ำแข็งได้เริ่มสงครามแล้ว ตัดภาพมาที่อาคาเดีย คลาร์กได้เข้าไปคุยกับมันว่าสาเหตุที่ไม่มีชื่อของเขาอยู่ใน list นั้น เพราะเธอต้องเลือกคนที่สำคัญต่อการดำรงชีวิต ทั้งหมอ วิศวะ เด็กและคนที่จำเป็นเท่านั้น แต่ว่ามอนตี้ไม่พอใจที่ฮัปเปอร์ก็ไม่มีชื่อด้วยเหมือนกัน เขาจึงไปประกาศให้ทุกคนได้รู้ แล้วอ่านรายชื่อของคนที่คลาร์กเขียนลงไปทั้งหมดทำให้คนที่ไม่มีชื่อมารวมตัวกัน แล้วถามถึงสาเหตุของแต่ละคนว่าทำไมพวกเขาถึงไม่สมควรที่จะมีชีวิตอยู่ต่อ ส่วนที่เกาะของอันลี่ พอเลเว่นเห็นว่าลูน่ากำลังจะหนีกลับไปที่เรือ เธอจึงรีบไปหาและพยายามหยุด เพราะถ้าไม่มีลูน่าก็จะไม่สามารถทดลองในบลัดได้ เลเว่นได้พูดกล่อมเพื่อขอให้ลูน่ายอมอยู่กับพวกเธอ ทันใดนั้นมิลเลอร์ก็ติดต่อกลับมา บอกว่าตอนนี้แจ็คสันโดนยิง เลเว่นจึงขอให้ลูน่าช่วยพวกเขา โดยการเข้าไปเอาโดรนที่พังแล้วมาให้เธอ เพราะตอนนี้ขาของเลเว่นไม่มีแรงพอจะวิ่งเข้าไปเอา จากนั้นลูน่าก็ยอมทำตามที่เลเว่นบอก เธอได้วิ่งเข้าไปเก็บโดรนที่พัง แล้วนำมันกลับมาหาเลเว่นเพื่อให้เลเว่นแฮกเข้าไปในระบบ แล้วปิดการทำงานของโดรนทุกลำ ซึ่งเธอก็ทำมันได้สำเร็จ ตอนนี้โดรนทุกลำถูกปิดการทำงานหมดแล้ว ตัดภาพมาที่อาคาเดีย ในระหว่างที่ทุกคนไม่พอใจกับคลาร์กอยู่นั้นจาฮาก็เข้าไปหาแล้วบอกทุกคนว่าถ้าไม่มีใครชอบการทำแบบนี้งั้นก็มาจับฉลากกันเพื่อหาผู้อยู่รอด แต่ทุกคนจะต้องมาทำงานทุกวัน จนกว่ายานจะซ่อมเสร็จ ถ้าใครไม่ยอมทำงานก็จะไม่มีชื่อในการจับฉลาก ซึ่งทุกคนก็เห็นด้วย แล้วแยกย้ายกันออกไปทำงานตามหน้าที่ของตน และในขณะเดียวกัน ตอนนี้ออกเทเวียกำลังหนีจากเผ่าน้ำแข็งที่ไล่ล่า แต่ว่าเธอก็ถูกล้อมจนไปถึงที่หน้าผา ออกเทเวียจึงปล่อยให้ม้าหนีไป แล้วเข้าไปสู้กับพวกเขา ซึ่งเธอก็จัดการไปได้2คน แต่ก็พลาดท่าแพ้ให้กับเอ็กโคจนตกลงไปในหน้าผาแล้วจมน้ำไป จากนั้นโลนก็เข้าไปหาเบลลามี่กับเคนในห้องขัง บอกว่าเขาจะบุกไปชิงยานของชาวบนฟ้า เพราะมันจะช่วยให้รอดจากเพรมฟายา แต่เบลลามี่ก็บอกว่าออกเทเวียจะไปถึงที่นั่น แล้วเตือนพวกเขาให้รู้ก่อนที่พวกนายจะไปบุก เอ็กโคจึงเอาดาบของออกเทเวียมาให้เบลลามี่ดู เพื่อบอกให้รู้ว่าเธอตายไปแล้ว แต่ว่าในตอนนี้ม้าของออกเทเวียได้มาเจอร่างของเธอที่แม่น้ำซึ่งเธอยังมีชีวิตอยู่ และพยายามขึ้นไปขี่ม้าเพื่อให้มันพากลับอาคาเดีย ส่วนพวกแอบบี้ตอนนี้ทุกคนได้เจอห้องแลบของเบก้าแล้ว พอเข้าไปข้างในก็เต็มไปด้วยอุปกรณ์สำหรับการทดลอง จากนั้นแอบบี้ก็เริ่มทำการวิจัยเลือดของลูน่า แต่ว่าในระหว่างนั้นเลเว่นก็เริ่มมีอาการปวดหัวขึ้นทำให้เธอเห็นภาพหลอนว่าตัวเองกำลังลอยได้ และพอแอบบี้หันไปเห็นว่าเลเว่นกำลังชักอยู่ จึงรีบเข้าไปช่วยแล้วฉีดยาให้เธอสลบไปก่อน ตัดภาพมาที่ออกเทเวีย ในขณะที่ขี่ม้าอยู่เธอก็หมดแรงแล้วตกลงไปจากหลังม้า จากนั้นก็เห็นว่ามีใครบางคนเดินเข้ามาก่อนที่จะหมดสติไป ส่วนที่อาคาเดียไนล่าได้นำเนื้อตากแห้งมาแลกกับเหล้าของคนบนฟ้า เพื่อให้พวกเขาเก็บไว้เป็นเสบียงหลังเกิดรังสี แต่ว่าทันใดนั้นก็มีคนพาออกเทเวียที่บาดเจ็บเข้ามา ซึ่งเขาก็คือไอเลียนจากเผ่าตีชานาครู ออกเทเวียที่สติเลือนลางได้บอกว่าเผ่าน้ำแข็งกำลังจะบุกมา คลาร์กจึงรีบพาออกเทเวียเข้าไปรักษาข้างในก่อน จากนั้นทุกคนก็มาวางแผนกัน ว่าจะรับมือกับกองทัพของเผ่าน้ำแข็งยังไง ซึ่งคลาร์กก็บอกว่าเธอจะขอลองไปเจรจากับโลนดู จากนั้นก็ตัดมาที่กองทัพของเผ่าน้ำแข็ง ในระหว่างที่กำลังจะไปอาคาเดีย พวกเขาก็เจอกับคลาร์กที่รออยู่ พอโลนเห็นจึงสั่งให้เล็งธนูไปที่เธอ แต่ว่าตอนนี้คนของคลาร์กก็กำลังเล็งปืนไปที่โลนอยู่เหมือนกัน เอ็กโคจึงสั่งให้นำตัวเบลลามี่กับเคนที่จับเป็นตัวประกันออกมา จากนั้นคลาร์กก็บอกว่าอยากจะขอคุยกับโลนแค่2คน โลนจึงยอมไปคุยด้วยตามที่คลาร์กขอ ตัดภาพมาที่ห้องแลบของเบคก้าพอเลเว่นได้สติขึ้นมา เธอก็รู้ว่าทำไมเบก้าถึงต้องหนีไปอวกาศ เพราะว่าการสร้างไนท์บลัดจะต้องอยู่ในสภาวะไร้น้ำหนัก ซึ่งสาเหตุที่เลเว่นรู้ เพราะสมองของเธอทำงานเร็วกว่าปกติ หลังจากที่ถูกอาลีเข้ามาควบคุมในหัวของเธอ บางทีโค้ดของอาลีอาจจะยังถูกทำลายไม่หมด ทำให้เลเว่นเก่งขึ้นกว่าปกติหลายเท่า และตอนนี้เลเว่นก็ยังรู้อีกว่าที่เบก้าหนีไปไม่ใช่เพื่อหาที่ปลอดภัยอยู่ แต่หนีไปเพื่อซ่อนไนท์บลัดจากอันลี แต่แอบบี้ก็ถามว่าแล้วเราจะทำยังไงต่อ ตอนนี้เรากลับขึ้นไปอวกาศไม่ได้แล้ว เลเว่นจึงสั่งให้คอมพิวเตอร์เปิดประตูที่ปิดไว้ และข้างในนั้นมันก็ได้มียานอวกาศซ่อนอยู่ กลับมาที่กองทัพของเผ่าน้ำแข็ง ในระหว่างที่ทุกคนกำลังรอให้โลนไปคุยกับคลาร์ก มอนตี้ก็สังเกตเห็นว่าคนที่ชื่อไลลี่หายไป ไลลี่ก็คือคนที่เบลลามี่ช่วยมาจากสถานีฟาร์ม ที่เคยถูกเผ่าน้ำแข็งจับเป็นทาสทำให้เขามีความแค้นกับเผ่าน้ำแข็งอย่างมาก มอนตี้จึงคิดว่าเขาจะต้องตามไปจัดการกับราชาแน่ ส่วนคลาร์กเธอได้ถามโลนว่าทำไมถึงบุกมาที่นี่ ทั้งที่พวกเธอกำลังหาทางช่วย โลนจึงตอบไปว่าพวกคลาร์กแค่จะช่วยคนของตัวเอง ไม่ได้จะช่วยคนของเขา ดังนั้นเขาจึงต้องมายึดยานเพื่อให้คนของเขารอด แต่คลาร์กก็บอกว่ามันเป็นแค่แผนสำรอง ตอนนี้หนทางรอดก็คือไนท์บลัดซึ่งทั้งสองก็เถียงกันไปมา และต่างคิดว่าเหตุผลของตัวเองสำคัญกว่า จนสุดท้ายคลาร์กเลยบอกว่างั้นเรามาแบ่งกัน แล้วเหตุการณ์ก็ตัดมาที่มอนตี้เขาได้ออกไปหาพวกเผ่าน้ำแข็ง แล้วบอกว่ามีคนของเขาไม่ทำตามแผน พอเบลลามี่ถามว่าเป็นใคร มอนตี้ก็บอกว่าไลลี่ ตอนนี้เขาคงคิดจะไปฆ่าราชา เอ็กโคจึงบอกว่างั้นเธอจะไปจัดการเอง แต่เบลลามี่จะขอไปด้วย เพราะเขาอาจขอให้ไลลี่หยุดได้ ส่วนทางฝั่งของห้องแลบ แอบบี้ได้ตรวจพบว่าสมองของเลเว่นทำงานหนักเกินไป จนไม่รู้ว่าหลอดเลือดในสมองของเธอแตกไปแล้วหรือยัง แอบบี้จึงไปเตือนให้เลเว่นหยุดใช้งานสมองก่อน เพราะมันอาจทำให้เธอตายได้ ทันใดนั้นเลเว่นก็นึกออกว่าสาเหตุที่สมองของเธอถูกอัปเกรดขึ้น เพราะในตอนที่คลาร์กปิดระบบของอันลี่ ทุกคนที่ถูกควบคุมจะเหมือนโดน shutdown แล้วกลับมาเป็นคนเดิม แต่เลเว่นนั้นเธอถูกคลาร์กช่วยให้กลับมา ในตอนที่อันลี่ยังใช้งานเธออยู่ทำให้โค้ดทั้งหมดของอันลี่ไม่ได้ถูกปิด และมันยังคงทำงานอยู่ในหัวของเธอ เธอถึงรู้ว่ามีจรวดซ่อนอยู่ที่นี่ จากนั้นเลเว่นก็บอกแอบบี้ว่าเธอจะไม่หยุดคิด เพราะถ้าเธอหยุดคนอื่นก็จะตายจากรังสี เธอจะยอมแลกด้วยชีวิตเพื่อให้คนอื่นรอด แล้วเลเว่นก็กลับไปทำงานของเธอต่อ จากนั้นแจ็คสันก็บอกให้แอบบี้ลองไปตรวจสมองของเธอดูบ้าง เพราะเธอก็ถูกคลาร์กช่วยมาเหมือนกับเลเว่น แต่แอบบี้ก็ไม่ยอมทำ เพราะตอนนี้เธอยังไม่มีอาการอะไร กลับมาที่คลาร์กกับโลน ทั้งสองได้ทำสัญญาร่วมกัน ว่าจะแบ่งที่ว่างให้คนของแต่ละฝ่ายฝั่งละ 50 ซึ่งในระหว่างนั้นไลลี่ก็กำลังซุ่มอยู่เพื่อรอสังหารโลน แต่ว่าเบลลามี่ก็มาเจอเขาซะก่อน แล้วขอให้เขายอมหยุด เพราะถ้าทำอย่างนั้นสงครามก็จะเกิดและจะทำให้มีคนตายเพิ่มขึ้น ตัดภาพมาที่ออกเทเวีย พอเธอฟื้นขึ้นมาก็เจอกับไนล่าที่เฝ้าอยู่ ออกเทเวียถามว่าเธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ไนล่าจึงบอกไปว่ามีผู้ชายจากเผ่าทริชานาคูพามา พอได้ยินว่าเผ่าทริชานาครู ออกเทเวียก็รู้ว่าจะต้องเป็นไอเลียนแน่ จึงให้ไนล่าช่วยพาเธอออกตามหา เพราะไอเลียนต้องการจะทำลายเทคโนโลยี และที่พาเธอมาก็เพื่อจะใช้เป็นทางผ่านเข้ามาในนี้ ซึ่งตอนนี้ไอเลียนก็ได้เข้าไปอยู่ในห้องเครื่องแล้ว และกำลังจะจุดไฟเผาทำลาย The Ark ทิ้ง ทันใดนั้นออกเทเวียก็ตามมาถึง แล้วขอให้เขาหยุด เพราะถ้าหากห้องเครื่องระเบิด มันจะทำลายยานทั้งหมด แต่ไอเลียนก็บอกว่านี่แหละที่เขาต้องการ จากนั้นก็จุดไฟใส่เชื้อเพลิงที่ราดเอาไว้ทำให้ยานเกิดระเบิดขึ้น ส่วนพวกคลาร์กพอเห็นว่าที่อาคาเดียเกิดควันไฟจึงรีบพากันกลับไปดู และก็เห็นว่าตอนนี้ยานพังไปแล้ว ทันใดนั้นไอเลียนก็พาตัวออกเทเวียกับไนล่าออกมา พอออกเทเวียเจอกับคลาร์กเธอก็บอกว่าไอเลียนเป็นคนทำ แล้วภาพก็ตัดมาที่ห้องแลบจู่ๆแอบบี้ก็เห็นว่าคลาร์กกำลังยืนอยู่ข้างล่าง เธอจึงรีบลงไปหาแล้วถามว่ามาที่นี่ได้ยังไง ทันใดนั้นคลาร์กก็หันกลับมา โดยที่ใบหน้านั้นเต็มไปด้วยแผลจากรังสี พร้อมกับบอกว่าเราหมดเวลาแล้ว